สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวสแกนเนอร์ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น ฝั่งทางด้านของ HP นะครับชื่อ ScanJet Pro 2000 S1 นะครับ รุ่นนี้มาด้วยคุณสมบัติของการสแกน ได้ 35 แผ่นต่อนาทีนะครับหรือ 70 หน้าต่อนาทีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับยังเป็น USB 2.0 อยู่นะครับ แต่ ผมได้ทดสอบแล้วเนี่ยการ ถ่าย ข้อมูลกันเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ ตัวฝาด้านหน้าปกติจะเป็นฝาด้านหน้านะครับถ้าอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะกลายเป็น นะเมื่อเปิดออกนะครับก็จะกลายเป็น ถาดป้อนไปโดยอัตโนมัตินะครับก็ถือเป็นการดีไซน์นะครับที่ อยู่ในทรงเดียวอยู่ในเครื่องเดียวนะครับไม่มีการแยกชิ้นส่วนนะครับ ตัวขนาดนะครับ ถ้าผมเทียบกับ A4 นะครับ นี่คือกระดาษ A4 นะครับ นี่คือขนาดของตัวเครื่องนะครับ นะฮะ ก็ใช้ กระดาษ A4 เนี่ยนะครับวางทับ นะฮะก็กลมกลืนกันไปเลยนะครับขนาดเท่ากันเลย นะครับมาดูในส่วนของถาด ป้อนนะครับ เปิดขึ้นนะครับก็จะกลายเป็นถาดป้อนแล้วก็มีสไลด์ขึ้นมาให้เพื่อรองรับกระดาษได้มากขึ้นนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นถาดสไลด์ออกนะครับ ถาดรับนะครับ ก็จะกลายเป็น นะดึงออกมาได้ต่อเนื่องได้มา3ชิ้นนะครับ นะ ปรับขนาดนะครับ ปรับขนาด ด้านในนะครับก็จะเป็นสแกนนะครับ หลอดสแกน นะ ลูกยางนะครับตัวเปลี่ยนลูกยาง การใส่กระดาษนะครับ หน้าแรกนะครับ จะต้องคว่ำลง นะครับเดี๋ยวจะมาสาธิตกันนะครับ ผม test ประมาณ 10 แผ่นนะครับ นี่คือลักษณะการทำงานของ ตัวนี้นะครับนะก็ค่อนข้างที่จะเป็น smooth นะครับลื่นไหลอยู่นะครับ จัดเก็บก็ง่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวของ HP ScanJet Pro 2000 S1 นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ